บางคน บอกว่าอยากทำสมาธิ แต่พอได้ยินว่าจะฝึกฝนการทำสมาธิ รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยาก จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องที่ยากและไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ขอให้ค่อยๆฝึกค่อยๆอดทนภาคเพียร ขยันเอาใจใส่ตั้งใจให้มั่นเพื่อที่จะ ฝึกสมาธิเพื่อให้เกิดความสุขสงบภายในจิตใจ เพราะโลกทุกวันบางทีทำให้เราเครียดกันมากมาย อันดับแรกก็คือจะต้อง ผ่อนคลายกายและใจ ภาษาฝรั่งบอกว่า relaxation ผ่อนคลายกายใจจัดท่านั่ง ให้สะดวกสบายให้ผ่อนคลายที่สุด อันที่สองก็ focus on the breath ก็คือการ กำหนดลมหายใจเข้าออก อย่างมีสติ ทุกลมหายใจเข้าออก อันที่สาม observation on thinking ก็คือการสังเกต ความคิดนึก ของเราที่เกิดขึ้น ว่าคิดนึกอย่างไร สังเกตค่อยๆสังเกตค่อยๆเฝ้าดู ว่าเรามีความคิดดีหรือไม่ดีอย่างไร เพียงเป็นผู้รู้ ในการสังเกตการเท่านั้น อันที่สาม ก็คือ การ let it go คือ ไม่ใช่อันที่สามอันที่สี่คือ let it go คือการปล่อยวางทุกอย่าง ปล่อยวางทุกอารมณ์ ปล่อยวางทุกความคิด ปล่อยวาง ความยึดติดต่างๆที่มีอยู่ในจิตใจ ทีนี้เราก็จะผ่อนคลาย สบายๆ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องอึดอัด ไม่ต้องฟุ้งซ่าน ให้เรา ผ่อนคลายกายและใจ แล้วก็สังเกตความคิดนึกต่างๆ พร้อมกันนั้นเราก็ปล่อยวางทุกอารมณ์ ขอให้ทุกท่านมีความสุข เกิดจากการทำสมาธิ มีสติทุกก้าวย่างของชีวิตเจริญธรรม